ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Kawasaki Vulcan S รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก สี Metallic Matte Graphenesteel Gray รถครูเซอร์ที่ผสมผสานดีไซน์โดดเด่นกับสมรรถนะทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งสไตล์ ความสบายและพลังในคันเดียวมาดูกันเลยว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งในเรื่องดีไซน์ภายนอกสมรรถนะบนถนนและประสบการณ์การขับขี่โดยรวม เริ่มกันที่ดีไซน์ Kawasaki Vulcan S ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยความเรียบหรูและความโฉบเฉี่ยว สี Metallic Matte Graphenesteel Gray ทำให้รถดูมีความสง่างามและลึกลับ โดดเด่นท่ามกลางฝูงชนด้วยท่าทางต่ำและงานดีไซน์ที่เน้นความคลาสสิกของครูเซอร์ แต่ก็มีเส้นสายที่คมชัดและโค้งเว้ากลมกลืนเข้ากับความสปอร์ต ตัวถังน้ำมันที่ออกแบบสวยงามพร้อมโลโก้ Kawasaki ที่เป็นเอกลักษณ์เบาะนั่งออกแบบเพื่อความสบายสำหรับการขับขี่ระยะไกล และไฟเลดที่ทันสมัยทั่วทั้งคันโคมไฟหน้ามีดีไซน์เหลี่ยมสมัยใหม่ที่เข้ากันได้อย่างลงตัวกับรูปลักษณ์โดยรวม ในส่วนของโครงสร้างและการประกอบ Vulcan S มีเฟรมที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีและมั่นคง การออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยให้ผู้ขับขี่ทุกขนาดตัวนั่งได้สบาย ด้วยแป้นพักเท้าและแฮนด์บาร์ที่ปรับได้ ระบบกันสะเทือนประกอบด้วยโช้คหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบ horizontal back link ให้ความนุ่มนวลและสมดุลในการขับขี่บนถนนหลากหลายประเภท ล้ออัลลอยดีไซน์สวยงามพร้อมยางกว้างช่วยเพิ่มการยึดเกาะและความมั่นคง ในขุมพลัง Vulcan S ใช้เครื่องยนต์คู่ขนาน หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ที่ให้สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล พร้อมเกียร์ หก สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจและตอบสนองดี นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับคลัตช์แบบ slipper ที่ช่วยลดแรงย้อนในขณะเปลี่ยนเกียร์ลง เพิ่มความปลอดภัยและความสบายในการขับขี่ เรื่องระบบเบรก Vulcan S ไม่เคยประนีประนอมมาพร้อมกับดิสเบรกหน้าหลังที่ติดตั้งระบบ เอ บี เอส เพื่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้นช่วยให้หยุดรถได้มั่นใจแม้ในสภาพถนนลื่นหรือยากลำบาก การเบรกตอบสนองได้ดีควบคู่กับคันเร่งที่แม่นยำและการควบคุมที่คล่องตัว ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือโค้งแคบแค่เป็นเรื่องง่าย หน้าปัดเรือนไมล์ของ Vulcan S ทันสมัยและอ่านง่ายมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ที่แสดงข้อมูลสำคัญอย่างความเร็ว ตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงและรายละเอียดการเดินทางหน้าปัดนี้วางตำแหน่งได้ดีและมองเห็นชัดเจนในทุกสภาพแสง ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมีไฟเลี้ยวและไฟเบรกแบบเลดเพิ่มความปลอดภัยในช่วงกลางคืน เรื่องความสบาย Vulcan S ให้ความรู้สึกผ่อนคลายเบาะนั่งออกแบบมาให้ท่านั่งที่ไม่เมื่อยล้าแม้ขับขี่ระยะไกล เบาะนุ่มและรองรับได้ดีพร้อมด้วยการปรับตำแหน่งแป้นพักเท้าและแฮนด์บาร์ตามความชอบส่วนตัว ไม่ว่าจะขี่ทางไกลหรือในเมือง Vulcan S ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ราบรื่นและน่าประทับใจ เรื่องความประหยัดน้ำมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี Kawasaki ปรับจูนเครื่องยนต์ให้สมดุลระหว่างพลังและความประหยัด ทำให้ Vulcan S เป็นตัวเลือกที่ใช้งานได้จริงสำหรับผู้ขับขี่ในชีวิตประจำวัน ความจุถังน้ำมันเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น ในแง่ของฟีเจอร์ Vulcan S ให้สิ่งที่จำเป็นโดยไม่ซับซ้อนเกินไป เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่สะดวกสบายและความปลอดภัยที่สำคัญเท่านั้น คุณภาพงานประกอบยอดเยี่ยมสะท้อนถึงความทนทานและความน่าเชื่อถือที่ Kawasaki มีชื่อเสียง ราคาของ Kawasaki Vulcan S รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยจัดว่าน่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นในตลาดครูเซอร์หรือต้องการอัปเกรดรถเดิม ด้วยดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะมั่นใจ และฟีเจอร์ที่คุ้มค่าถือเป็นรถที่คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป สรุปได้ว่า Kawasaki Vulcan S ปี สองพันยี่สิบหก สี Metallic Matte Graphenesteel Gray เป็นครูเซอร์ที่หลากหลายและมีสไตล์ เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทั้งมือใหม่และมือเก่า ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลสมรรถนะที่โดดเด่นและฟีเจอร์ที่เน้นผู้ขับขี่ด้วยดีไซน์ที่ดุดันและทันสมัยไม่ว่าจะใช้เดินทางในชีวิตประจำวันหรือทริปสุดสัปดาห์ Vulcan S พร้อมมอบความสบายปลอดภัยและความสนุกทุกเส้นทางติดตาม WA Auto Review เพื่อรีวิวและข้อมูลอัปเดตรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆได้ที่นี่ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ เพื่อรับชมเนื้อหาดีๆต่อไปนะครับ